สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna 888 คลิปที่ 409 นะวันนี้ Luna ของเรามาเริ่มต้นด้วย ภาพนะฮะของปริมาณยอดของการ stake นะฮะ Luna ตอนนี้ 15% นะ ratio นะเพิ่มขึ้นนะฮะจากเดิมเนี่ย14 กว่าๆตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 15% ยอด stake เนี่ยอยู่1 trillion นะ1 trillion ก็จริงๆอ่ะเป้าประสงค์ของชุมชนจริงๆยอด stake เนี่ยเขาต้องการมากกว่านี้เขาต้องการอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งของอุปทานทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ประมาณ6 trillion นะ6 trillion ฉะนั้นเนี่ยถ้ามาอยู่ในการ stake เนี่ยประมาณ3 trillion เนี่ยก็จะเป็นผลดีมาก แต่ด้วยนะวัน2วันนี้นะราคาขึ้นบางคนก็บอกเอ๊ะขึ้นจากอะไร มันเกิดจาก2ข่าวด้วยกันนะข่าวแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวที่คุณ CZ เนี่ยมีการตอบนะว่ายังถือตัว Luna C อยู่นะนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อีกอันนึงก็เป็นข่าวที่มีความเชื่อว่า Coinbase เนี่ยจะ list Luna นะแล้วก็ USTC เนี่ย relist กลับไปนะเข้าไปอยู่ในกระดานเหมือนเดิม ภายหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วเหมือน XRP นะเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดศาลตัดสินนะฮะว่าตัว คดีของ Terraform Lab เนี่ยที่มีการถูกฟ้องกันที่อเมริกาเนี่ยยกฟ้องนะหลังจากนั้นมา Coinbase ก็ดีหรือกระดานที่เกี่ยวข้องกับอเมริกานะก็จะมีการ relist ตัวเหรียญ Luna เข้าไปในกระดานเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้ยังติดปัญหาทางกฎหมายก็เหมือน XRP ภายหลังจากคดีของ XRP เนี่ยได้รับการตัดสินนะ ตัวของ Coinbase เองก็ดี Kraken ก็ดี Crypto.com ก็ดีอะไรพวกนี้ก็ relist นะฮะRipple หรือ XRP เนี่ยเข้ากระดานทันทีนะอันนี้ก็มีความเชื่อแล้วมาไล่ดูข่าวนะฮะจริงๆตัวTransformer นะเนี่ยเขาใช้รูปหน้า Transformer ผมก็เลยเรียก Transformer ตลอด ก็มีการพูดถึงว่าอย่าลืมนะมาอ่านการอัปเดตนะฮะรายงานสัปดาห์ที่2ของทีมจริงๆเมื่อวานเราก็พูดเรื่องนี้ไปแล้วนะผมก็บอกว่าการทำงานของเขาก็ค่อนข้างเป็นสัพเพเหระนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวไรเดอร์เองเนี่ยนะฮะหรือตัว Ledger Crypto เนี่ยนะฮะก็มีการบอกว่าเนี่ยเขากำลังเจรจากับ Exchange อยู่นะก็ต้องดูนะหลังจากนี้อีกอันนึงก็เป็นข่าวนะข่าวบอกว่าตอนนี้จีนเนี่ยอาจจะทำให้คริปโตเนี่ยถูกกฎหมายนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม้ว่าฮ่องกงเองเนี่ย ซึ่งอยู่ภายใต้จีนนะฮะก็เปิดให้มีการเทรดแต่ถ้าจีนแผ่นดินใหญ่ยังไม่แก้ปัญหาในเรื่องกฎระเบียบนะของ จีนแผ่นดินใหญ่เองเนี่ยก็จะมีปัญหาในการเทรดคริปโตแบบเสรีเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็เลยมีความเห็นว่าอนาคตเนี่ยจีนอาจจะเปิดให้มันถูกกฎหมายก็คือเลิกแบนคริปโตนะฮะ อันนี้ก็ข่าวนะประจำสัปดาห์ซึ่งผมก็พูดไปเมื่อเช้าในคุยรอบทิศนะอีกอันนึงก็พูดถึงเรื่อง ชิบะนะคือตอนนี้เนี่ยตัวชิบะเองเนี่ยก็เป็นความหวังอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะเหรียญราคามันถูกนะแล้วก็มีความคิดว่าหลังจากเปิดชิบะเลียมแล้วเนี่ยมันจะ กระโดดขึ้นไปเท่าไหร่เนาะซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมก็ให้ดูกราฟของชิบะมัน error นะแต่มัน error เนี่ยมันอาจจะมาก่อนการก็ได้นะคือมัน error เนี่ยมันเกิดแท่งราคาที่มันสูงปี๊ดอยู่ใน แอปหนึ่งนะ เสร็จแล้วเนี่ยไอแอปนี้เนี่ยมันโชว์ราคาเนี่ยนะฮะไปถึง26สตางค์ มันโชว์ราคานะ มันก็น่าจะเป็นความ error นั่นแหละเพราะว่าวันก่อนเนี่ยนะฮะมันก็ตัว Binance เองก็มี error ใช่ไหม NFT ราคาเด้งเข้ามาไงก็ไม่รู้ทำให้คนมีเงิน 2-3 แสนอยู่ในกระเป๋าแบบทิปๆนะเขาเรียกว่ามีเงินทิปนะฮะซ้อมไว้ก่อนนะซ้อมไว้ก่อน อันนึงก็เป็นข่าวนะกราฟนะซึ่งกราฟตัวนี้เนี่ยมีการพยากรณ์ไว้ใน9ชั่วโมงนะก็ดูกันไปนะว่าราคาจะเป็นในทรงในลักษณะทฤษฎีแบบนี้หรือไม่อันนี้ก็เป็นเจ้าเดิมนะคุณจาวัน อีกอันนึงก็กรต.สหรัฐไฟเขียวแก่ BlackRock จริงๆแล้วเนี่ย มันมีระยะเวลาการพิจารณาใบคำขอนะของ BlackRock เนี่ย21วัน ซึ่งจะตกวันที่3สิงหา วันที่3สิงหาเนี่ยจะหมูจะจ่าจะหมาหรือลิงจะอนุญาตไม่อนุญาตอนุมัติไม่อนุมัติเนี่ยก็จะเป็นวันที่3สิงหานะเดี๋ยวเราไปดูที่ข่าวตัวนั้นเรามาดูข่าวแรกก่อนนะก็อันนี้เป็นข่าวของ CoinGlass นะ CoinGlass ก็มีการรายงานว่า CEO ของ Binance เนี่ยเปิดเผยว่ายังโฮลูน่านะต่อไป ก็เลยทำให้ชุมชนเนี่ยมีความเชื่อว่าโอกาสที่ราคาเนี่ยนะก็พยายามที่จะผลักดันโดยใช้แรงบันดาลใจของ CEO Binance นั่นแหละนะซึ่งตัว Binance เองก็เป็นกระดานแลกเปลี่ยนซึ่งหลายๆคนเริ่มฝัด Binance แล้วตอนนี้เพราะว่ามีการปลดพนักงานนะ ก็จริงๆแล้วการปลดพนักงานเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ปลดกันแทบจะทุกที่อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น Tesla ก็ดีอะไรก็ดีนะก็เห็นปลดกันเยอะนะฉะนั้นการปลดครั้งนี้ก็อาจจะเป็นการลดรายจ่าย ก็มีการบอกว่ามันตุๆนะแต่ผมก็มองว่าตัว Binance เองก็มีความเข้มแข็งในเรื่องทรัพย์สินที่มีการเปิดเผยออกมาใช่ไหมฮะ ก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายนั่นแหละ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัว Binance เองก็ยังคงเผา นะฮะ Luna C ให้กับเราไปเรื่อยๆนะซึ่ง ก็คงไม่มีใครบ้าที่ไหนเอาเงินตัวเองมาเผาโดยที่ไม่มีความหวังนะก็บอกว่าเราเห็นการลงทุน3ล้านครั้งแรกเมื่อปี2018นะแล้วก็เปลี่ยนเป็น 1,000 ล้านดอลลาร์ในจุดสูงสุดนะในปี 2021 จากนั้นก็เป็นศูนย์จนถึงวันนี้นะเราก็ยังคงถือลูน่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้โดยไม่ขาย นะซึ่งข้อความตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้นะชุมชนเนี่ยพยายามที่จะ peg Luna C และ USDC ให้กลับไปถึง1ดอลให้ได้โดยแรงบันดาลใจตรงนี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เขาก็เผาให้เรานะโดยส่วนหนึ่งเนี่ยเงินที่เผาตรงนี้เนี่ย สิ่งแรกนะคือเผาส่วนเผานะแล้วก็เงินตรงนี้ก็เป็นเงินที่จะ support ในการจ้างนะจ้างทีม 2 ทีมนี้ในการแก้ปัญหานะก็ตอนนี้ก็กำลังร่วมมือกับ Binance ในการที่จะทำให้มันกลับไป ถ้าเกิดเรามองว่าถ้า นะ คือเราก็ต้องมองอย่างนี้นะนักธุรกิจใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยเขามีความเชื่อเนี่ยแล้วเราเนี่ย จะเอาอะไรเป็นจุดตั้งอ่ะเราจะเชื่อตัวเองเราจะเชื่อการกระทำหรือเราเขาจะยังไงก็คุณก็คิดเอาเองอะนะผมก็ ไม่ มันเป็นความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่อย่างที่ผมบอกแล้วคงไม่มีคนบ้าที่ไหนเอาเงินตัวเองมาเผาโดยที่ไม่หวังประโยชน์อะไรนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อให้คิดนะอีกเรื่องนึงก็เป็นกรณีที่ มีความเชื่อนะฮะไอ้เรื่องการ peg เนี่ยมันก็เป็นส่วนของการ peg นะแต่มันก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าถ้าเกิดอนาคตเนี่ย นะฮะตัวศาลนะตัดสินเพราะว่าเขามองว่าหลังจากที่ศาลตัดสินนะในคดีของ Ripple เนี่ยกับ SEC เนี่ยนะฮะตัว Ripple ชนะคดี หลังจากนั้นมาเนี่ยตัว XRP เองราคาดีดขึ้นมา 87% ในช่วงตลาด bear นะ bear market นะยังไม่ใช่ bull market นะ ก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิด Luna C เนี่ยกับ USTC ได้รับการตัดสินในคดีที่อยู่ที่อเมริกาเหมือนกันเนี่ย ผลจะเป็นเช่นไร เขาก็เชื่อว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยตัว Coinbase ก็ดีนะ Kraken ก็ดีอะไรพวกนี้โรบินฮูดอะไรทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะ release ใช้คำว่า release นะ release XRP เข้ากระดานนะ release XRP เข้ากระดาน แล้วหลังจากนั้นมาก็มีการเทรดแบบนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่เขายังไม่ release เนี่ยนะฮะเพราะว่ามันติดปัญหาทางกฎหมายที่ถูก SEC ฟ้อง ต้องรอ ซึ่งจริงๆเนี่ยทนายความของ Terraform Lab เนี่ยได้ยื่นขอให้ศาลตัดสินเนี่ยภายในวันที่ 14 กรกฎาคมแต่ถ้าผมเป็นศาลผมจะไปตัดสินตามคำขอของโจทก์จำเลยได้ไงใช่ไหมฮะมันก็อาจจะตัดสินในเดือนนี้หรือเดือนหน้าก็ได้นะก็จะอยู่ในราวๆนี้ ซึ่งโดเองก็ถูกจำคุกในคดีใช้เอกสารปลอมเนี่ยนะฮะอยู่ 4 เดือนก็เป็นในกรอบระยะเวลาที่เชื่อว่าคดีน่าจะจบแล้ว คดีที่อเมริกาจบ อีกประการสำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเดือนกรกฎานี้เนี่ยตัวคณะกรรมการนะด้านการเงินก็จะเห็นชอบร่างกฎหมาย stablecoin กฎหมายคริปโตต่างๆ หลังจากนั้นมาก็อาจจะมีการผ่านกฎหมายตรงนี้นะซึ่งเราก็ยังไม่รู้เนื้อหาว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยการบังคับใช้กฎหมาย stablecoin เนี่ยจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนจะรวมนะ stablecoin algorithm หรือไม่นะก็ต้องดูกันตอนต่อไป อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็มีการถามบอกว่าแล้วทรัพย์สินเนี่ยที่จะมาใช้ peg เนี่ยจะมาจากไหน เราก็ไม่รู้สิมันอาจจะมีเทวดาเสกมาก็ได้นะ หรือไอ้160 ล้านที่โดโอนไปโอนมานั้นมันอาจจะพอกพูนงอกเงยขึ้นมาก็ได้หรือนะฮะเงินที่มันมีทรัพย์สินอยู่ในTerra Foundation Guard นะ ก็ไอ้มันมีเงินอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะ45 ล้านดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมฮะ ตัวทีมของ การ peg นะก็บอกว่าจะมีการฟ้องคดีแบบกลุ่มหรือ class action ในสิงคโปร์เพื่อจะเรียกร้องเงินก้อนนี้มา จริงๆแล้วถ้าเกิดเนี่ยทีมนักกฎหมายนะ มีหนังสือทวงถามนะตัวโดอาจจะมอบให้เองโดยดุษฎีก็ได้ใครจะไปรู้นะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับข่าวนี้ นะอันนี้ก็เป็นกราฟนะจริงๆตัวราคาเนี่ยมันขึ้นไปเนี่ยคือมันมีเหรียญเหรียญหนึ่งนะซึ่งชุมชนเห็นแชร์กันแต่ผมก็ไม่ได้สนใจเหรียญนั้นนะเพราะมันเป็นเหรียญนอกจาก Luna Sea ละก็คือใช้ chain ของ Luna Sea ในการสร้างเหรียญขึ้นมา มันเป็นเหรียญโดมั้ง มันจะสร้างอะไรจะเป็นเหรียญโดเหรียญ ซีซีเหรียญอะไรมันก็สร้างได้หมดแหละนะโทเค็นเป็นโทเค็นแล้วปรากฏว่ามันมีการ rug pull ไอ้การ rug pull ตรงนี้เนี่ยมันมีการ swap นะฮะ ไอเหรียญตัวนั้นนะมาเป็น USTC แล้วก็ Luna C หรือเปล่ามันเลยทำให้ USTC Luna C มันเพิ่มขึ้น คือคุณนึกออกไหมว่าไอ้การเพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากการใช้ทรัพย์สินที่คุณไปซื้อโทเค็นน่ะ แล้วเขาก็ rug pull ใช่ไหม rug pull พอ rug pull เสร็จปั๊บเนี่ยไอ้ตัวทรัพย์สินตัวนั้นเนี่ย นะฮะ มันถูก swap มาเป็น USTC แล้ว Luna C ไงพอมัน swap เสร็จปั๊บเนี่ยไอ้ตัวทรัพย์สินพวกนี้มันเลยบวกขึ้นมาหรือเปล่าไอ้ที่มันบวกบวกขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็มันอาจจะเป็นบวกแบบปลอมๆก็ได้นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าถ้ามันจะพุ่งจริงๆมันน่าจะเป็นหลังจากคดีตัดสินนะเหมือน XRP อ่ะนะอันนี้ก็ว่ากันไปอีกอันนึงก็เป็นเรื่องของชิบะนะผมก็อัปเดตไปให้เมื่อเช้าแล้วอันนี้เป็นกราฟ pattern นะฮะของ Bitcoin อันนี้เนี่ยเป็นกราฟ Error ของชิบะ จริงๆราคาตรงนี้เนี่ยนะ ราคาตรงนี้เนี่ย คือไอ้ตรงนี้คือเว็บที่เราเห็นนะแล้วมันมีแท่งที่เกิดขึ้นมาตรงนี้ซึ่งเกิดในแอปในมือถือผมนะผมก็ดูหลายรอบแล้วมันก็ยังค้างเป็น แท่งยาวๆแบบนี้อยู่พอลองคำนวณดูเนี่ยมันตกที่ว่าชิบะเนี่ยราคา26 บาท26 สตางค์ผมก็อยากว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นอนาคตก็ได้นะมาก่อนการอันนี้ก็กาวๆดีเหมือนกันมันเป็นการ error เหมือน NFT อ่ะ ส่วน ผู้ท้าชิงนะตำแหน่งประธานาธิบดีซึ่งเขาเป็นผู้ว่าการรัฐนะถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณรอนนะคุณรอนเดอ อะไรเนี่ยนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะแบน CBDC ทันที เมื่อเขาได้รับตำแหน่ง ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีชาว Kryptonian เนี่ยอยู่ประมาณ3คนด้วยกันที่โดดเด่นเลยก็คือคุณโรเบิร์ตเอฟนะฮะ เคนเนดีจูเนียร์นะซึ่งประกาศตัวเลยว่าเป็น Kryptonian ชัดเจนแล้วก็ถือบิตคอยน์ด้วยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาว่าเป็นประธานาธิบดีจริงในฝั่งเดโมแครตนะ ก็เป็นสวรรค์ ของชาวคริปโตแล้วล่ะนะอันนี้ก็ว่ากันไปอันนึงก็เป็นข่าว XRP นะเขาบอกว่าจะ5 ดอลลาร์ก่อน ปี 2025 อันนี้เป็นกราฟของชิบะ อันนี้ผมอัปเดตชิบะไปเมื่อเช้านะ อีกอันนึงมีการกาวราคา คุณจาวันนี้ก็มีการกาวราคาของตัว XRP บอกอนาคตเนี่ย XRP เนี่ยมีโอกาสไปถึง 3 เท่าไหร่นะ 35 37 ดอลลาร์ 378 ดอลลาร์สหรัฐ โห ถ้าถึงขนาดนี้ก็สุลต่านละน่านะ อันนี้ก็ว่ากันไป ปัญหาก็คือว่าถ้าขนาดนี้บิตคอยจะขนาดไหนเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะ อะไรก็เป็นไปได้ เพราะเขาถูกยื้อนะฮะ ระยะเวลานะ ความเติบโตของตัว Ripple เนี่ย เอาไว้ในช่วงที่เป็นคดีนะ ฉะนั้น ในช่วงที่อยู่ระหว่างที่ศาลอุทธรณ์ยังไม่ตัดสินเนี่ยเขาต้องรีบฉกฉวยโอกาสตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะสำหรับ Ripple นะหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ต้องลุ้นกัน แต่ถ้าราคาพุ่งไปขนาดนี้นี่ผมว่าผมเป็นผมก็ไปแล้วนะ <laughs> อีกอันนึงนะก็เป็นข่าวระยะเวลาการยื่น spot นะ มีการยื่นกันวันที่ 13 นะหลายๆ exchange หลายๆกองทุนนะฮะโดยจะใช้ระยะเวลาในการพิจารณาประมาณ 21 วันนะทวิตเตอร์ท่านนี้ก็มีการแจ้งว่าตัว SEC ได้รับคำร้องวันที่ 13 กรกฎาคมนั่นหมายความว่าในวันที่ไม่เกินวันที่ 3 สิงหาเนี่ยจะรู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญ ฉะนั้นระยะเวลานี้เราก็ต้องดูนะว่าบรรดาพวกนี้เนี่ยจะได้รับใบอนุญาตหรือไม่ถ้าได้รับเนี่ย นะฮะคือมันก็มีเงื่อนไขเหมือนกันนะยุโรปเขาผ่านแล้ว สหรัฐยังไม่ผ่าน นะถ้าเกิดสหรัฐผ่านสมมตินะถ้าสหรัฐผ่าน จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่ามันจะมีเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าในตลาดคริปโตประมาณ 30 trillion นะ30 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะ ส่วนหลังจากที่คดีได้รับการตัดสินเนี่ยนะก็พวก Exchange ต่างๆ ก็มีการ list อย่างที่บอกแหละฮะว่ามันก็ยังมีนะกรณีที่สามารถอุทธรณ์ได้อยู่นะเราก็ต้องดูศาลอุทธรณ์อีกนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพูดไปนะฮะว่าถ้าคดีมันถูกตัดสินแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ย Coinbase ก็ดีนะ Kraken ก็ดีหรือ Binance US ก็ดีเนี่ยก็จะ list นะสองเหรียญนี้เข้าไปในกระดานหรือไม่นะวันนี้นะฮะลูกศิษย์หลายคนบอกว่าไอ้ภาพที่ผมให้เนี่ยมันเป็นแบบปริ้นออกมามันดำเป็นปืดอ่ะ ผมก็เลยไปทำให้มันเป็นภาพขาวดำเนะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นภาพใหม่นะ มีลูกศิษย์อยู่ในห้องบอกว่า ใช้แล้วถูกหวย ผมก็เลยบอกว่ามันก็แล้วแต่คนนะบางคนก็ถูกหวย บางคนก็มีโชคทางอื่นนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใส่ไปแล้วเป็นขวัญกำลังใจที่ดีก็ใส่ไปนะก็ปริ้นเป็นกระดาษง่ายๆฮะเนี่ยนะไอ้ยันพวกนี้นะปริ้นใส่กระดาษง่ายๆราคาประหยัดนะไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรให้มันวุ่นวายปริ้นกระดาษขาวดำเนี่ย นะแล้วก็ใส่กระเป๋าสตางค์ให้อยู่ติดกับเงินไม่มีเลิกฮะคุณใส่ได้เลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปปริ้นเดี๋ยวผมปริ้นมาแล้วผมก็ใส่กระเป๋าสตางค์เพราะว่าไอ้ใบเก่าผมมันดำปื้ดเหมือนกันเพราะมันเป็นภาพที่มันเป็น ภาพสมุดอะที่มันเป็นสีน้ำตาลนะ อันนี้ผมปรับเป็นสีขาวดำแล้วปริ้นออกมาก็น่าจะดีขึ้นนะ อันนี้อีกอันนึงก็เป็น pattern ของ Bitcoin อย่างที่เราเห็นนะฮะ ในทุกๆ ครั้งที่มันทำ bottom เนี่ยหลังจากนั้นมามันก็จะเป็น bull market นะ แต่เขาก็มองว่าในช่วงบล็อกตรงนี้เนี่ยมันจะใช้อยู่ประมาณ 500 วัน เนี่ย500 วัน 500 วัน 500 วัน ในทุกๆ pattern ฉะนั้นเนี่ย pattern นะเมื่อปี 2014 pattern เมื่อปี 2018 และ pattern เมื่อปี 2020 22 หลังจากนี้ pattern ปี 2024 จะเป็นเช่นไร ก็จะเป็น pattern แบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าจริงๆ ถ้าเราเห็น pattern อย่างนี้มา 2 ครั้ง 3 ครั้งเนี่ย ผมว่ามันควรที่จะต้องเรียนรู้ใช่ไหมฮะ อันนั้นเราก็ดูกันไปนะ ขอให้มีความหวังทุกทุกอันมันมีความหวังและจินตนาการฮะ ก็เราก็จินตนาการร่วมกัน ถ้าเกิดตัว Luna C เนี่ยนะ มันไม่มีคุณค่าแล้วมันตายแล้วจริง ๆ มันเป็นศูนย์จริงๆ มันก็เป็นศูนย์นั่นนะฮะนะ เพราะมันไม่ใช่1ดอลลาร์ไง มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเพราะมันต่ำกว่า1ดอลลาร์ คือศูนย์มันเป็นอยู่แล้วนะ แต่ประเด็นปัญหาคือมันจะถึง3เซนไหมเพราะเราหวังแค่3เซนนะเราไม่ได้หวัง1ดอลลาร์นะ ถ้ามันถึง3เซนเราก็บ้านใครบ้านมัน ผมก็ยังบอกว่าถ้าตัว Exchange ก็ดีหรือบรรดา node นะไม่ว่าจะเป็น KuCoin ไม่ว่าจะเป็น MEXC Global ไม่ว่าจะเป็น Binance ก็ดีเนี่ยถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าตรงนี้เนี่ยจะมีใครที่ไหนเอาเงินตัวเองมาเผาอันนี้ข้อที่ 1 ข้อที่ 2เขายังจะถือเหรียญไว้ทำอะไรในเมื่อ ทุกคนก็พูดว่ามันเป็นเหรียญที่ตายแล้วนะแต่เขาก็ยังคงถือไว้อยู่ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้สิคุณก็ไปคิดเอาเองด้วยตรรกะบ้าๆบอๆของผมเนี่ยแหละนะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะสวัสดี